มันเป็นแนวห่อเด้
เอ้ยต้มปลาไหลมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่ เว้ยบ่มีหมู่กินเนาะ ปลางาแม่นหยังนี่บองปลาแดกเด้นี่
สดจะค่ำกันนะ
แม่เนาะปะเนี่ย
น้องกูแหลกกันนี่
อืม
โอ้สุดยอดได้เนาะ
อือ
อืม
สุดยอดนะ
กฐินเพิ่นคือว่าวันหยังล่ะ
เจียว
วันอาทิตย์บ่ อาทิตย์นี้ล่ะ
อาทิตย์
เดี๋ยว
อืม
สิบเก้า
เออวันที่สิบเก้า
โอ้ยโดนด้วยต้น
ว่าอาทิตย์บ่ย่า
เอาแล้ว
อาทิตย์หนึ่งว่ะ
กุ้งเต้นก็มีมามามามันโอ้ยของแท้มันกุ้งใส่แว่นตากิน
แนวจวดกับมี่อ่ะ
เข้าตา
อ่า
สีแตกแล้วไอ้ไป
อ่า
เขารู้เขารู้
แก้วมันไม่ทิด
เรียนว่า
เดี๋ยวเอามาไป
เขารู้คนหักเขาจงกระถานะเขาไม่กระถานะ
เออเดี๋ยว ไม่ได้กินมาง่ายเล่นไหม
สดๆเนาะ ยำใส่มาใหม่ๆไหมเนี่ยแม่
บ้างหันไหมเออ
ปลางาจะจำน้ำข่อยมัน
ต้มเป็ดปลาไหลมามามาเนี่ย
ส่วนจงไว้ให้จักคำนี่เด้อส่วน
ปวดแล้ว
แล้วก็เอาลงปลาไหล
ยังก็
ส่วนไปบอกไว้ย่าว่า
โอ้
อืมนะ
อันอันอันนี้มันเป็นแต่กินเพราะว่ามันถือถือไส้ดีนะ
อืม
ไม่ใส่เนาะ
ไม่ใส่ดินี่เขาบ่ได้ว่าสิใส่ดิ แต่ว่าเป็นหูหมานอยู่ไป
เจียวใหญ่ เจียวประกอบ
เออข่อยหนึ่งเขาไว้แม่มันก็เฮ็ดอยู่หั่น
เอาไปก่อนเดี๋ยวสิแตกวะเนาะบ่เด้อ คิดว่า
ก็เป็นอย่างหมุนอยู่หั่น
อืม
พยายามเตือนเศร้านะ
พยายามต้องตีสองตีสองกว่า
เต้น
อ๋อย่านก็บ่ได้เต้นแท้กุ้งก็ได้
สิดีดใส่ตาได้บาด
อืมใส่แว่นตากินกันสิว่าบ่เนาะ
เออ
มามามาสิแตกนำกัน
ที่แถวกัน
พอทวีเพิ่นเนี่ยครับเป็นผู้หามามื้อนี้เอา กุ้งเต้นกุ้งบ่ได้ใส่ไส้โอ้กุ้งสึกถูกไส้บ่
ใช่ครับ
อ๋อปลาไหลเข้าไส้คือกันเนาะ
อะไรเขาใส่
อ่าผ่าน